สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์เซียนศรีสะเกษนะคะส่งมาให้แล้วนะคะพี่น้องเป็นในระยะโค้งสุดท้ายมาแบบเน้นๆฟันธงคุณไม่ต้องเกรงใจใครซื้อฟัดบัตรเบี่ยงไปเลยนะคะพี่น้องบ่ต้องย่านผู้ใดได้ลืนบ่ต้องย่านผู้ใดมาแซง อยากด้วยตามเซียนศรีสะเกษว่าสันค่ะพี่น้องงวดนี้บ่มีไผคือบ่คือผู้ใดพร้อมว่าสันว่านะคะเซียนศรีสะเกษมาให้แบบเน้นๆเลยนะคะบูตัวเลขเพิ่นก็งามงามค่ะพี่น้องเลขรัฐบาลไทยไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนจริงๆนะคะพี่น้องอ่ะ ต้องพิจารณานะคะจะเป็นนอยเป็นลาวเป็นไทยอาจารย์เซียนศรีสะเกษมีให้หมดเลยนะคะพี่น้องต้องเบิ่งต้องแย่งกันค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะมันก็หลายเซียนค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องจะตามผู้ใดก็ต้องตามผู้ใดผู้หนึ่งเนาะตามคนใดคนหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะคะพี่น้องแล้วก็อย่าเฮ็ดให้เจ้าของเสียเงินหลายค่ะพี่น้องอืมถ้าตามหลายๆเซียนนี่เสียเงินเด้เสียเงินหลายมากเลยตามผู้นี้แล้วตามผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น ให้จับหลักยืนที่คนใดคนหนึ่งงวดนี้มันพลาดงวดหน้ามันต้องได้มันบ่พลาดตลอดกันแล้วกันค่ะพี่น้องถ้าเข้าไปตามหลายๆคนนี่ ตอนเขาถือเขาก็เซอฮาซากันมาว่าถือตลอดตลอดแม่นบ่พอมาหอดเจ้าของมิดจัดบัดนี้พี่น้องเลยกลายเป็น เลข บ่มีหักคือว่านั่นล่ะ ซาเพิ่นซาดีซาโตมาขี้ลายแท้แม่นบ่ค่ะพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นตัวเลขแนวทางเพิ่นก็มีให้ ไม่กี่คู่นะคะสำหรับอาจารย์เซียนศรีสะเกษในหวยรัฐบาลไทยนะคะพี่น้อง มันก็มีอยู่แค่ หนึ่งสามตัวนี่มีอยู่สองคู่นู่นเด้สามตัวสองหางเนาะอ่าเลขสองตัวอีกหนึ่งสองสามสี่สี่คู่แล้วก็เป็นบนเป็นล่างพร้อมพี่น้องอาจารย์เพิ่นแบ่งแยกมาเป็นบนเป็นล่างให้ด้วยตรงนี้แหละคือที่สะใจมากๆเลยนะคะบ่งบอกถึงความชัดเจนนะคะพี่น้องทุนเฮาหน่อยเฮาก็ต้องไปตามทุนเฮาหน่อยค่ะเพิ่นเน้นมาให้ตัวใดเฮาก็ใส่ไปตามที่เพิ่นเน้นมานะคะเราไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนใส่ตามสเต็ปที่เพิ่นให้มานะคะพี่น้องอ่าเว้าไทยแหน่ลาวแหน่ปนกันไปเป็นเรื่องธรรมดาของคนภาคอีสานแอนคนไทยนะคะ <laughs> ค่ะหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรงๆตะเวนตกดินแล้วนะคะตกดินแล้วเด้นะคะแต่ฟ้ามันยังแจ้งยังใสอยู่นะคะพี่น้องอืมมันก็ยังไม่มืดมากสักเท่าไหร่นะคะแล้วซอก็ใส่เสื้อสีขาวด้วยนะคะตอนนี้บ่แม่นหาหกโมงแล้วบ่แม่นบ่พี่น้องเพิ่นล่อไปรุ่นน้อย อ่า วี ไอ พี กันแล้วค่ะช่วงนี้นะคะนอยปกติออกไปแล้วรอลุ้นนอย วี ไอ พี ค่ะพี่น้องโอ้โศกเศร้าเสียใจหลาย แท่งเหล็กกับบ่ถือพี่น้องเอ้ยเพิ่นอุตส่าห์ไว้วางใจให้แท่งให้แนวสั่นเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่มีไม่มีนอยเฉพาะกิจนะคะแล้วก็ไม่มีหน่วยกาชาด <laughs> ทางไทยผัดมีค่ะเพิ่นอยู่ต่างชาติค่ะพี่น้องซอเขียวกะลินให้แท่งให้ตามที่เพิ่นสั่งเพิ่นบอกอะค่ะนะคะถ้ามันเกินไปเราก็ไม่ต้องเล่นใช่ไหมคะอ่ามันผิดมันหลุดไปแล้วเฮาก็บ่ต้องเล่นบ่ต้องแท่งเนาะค่ะซอเขียวกะ เฮ็ดไปตามคำเพิ่นบอกเพิ่นว่า มันบ่ถืกก็ขออภัยเนาะเพราะบ่มีผู้ใดว่าสิบ่อยากถืกแม่นบ่พี่น้องเออคำมาแรงมาสีกล่องมันก็เริ่มแดงเข้าแดงเข้าแล้วเด้พี่น้องจากสีคนมันสิเป็นสีหยังบุญอีกจักหน่อยแม่นบ่อ่าช่างมันนะคะเพราะเราไปตามธรรมชาติค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่มันก็ไปแบบเนี้ยนะคะอวยไปทางไหนมันก็คือเก่าอวยไปทางใดมันก็สีเก่าค่ะพี่น้องเพราะคนมันคนคนเดิมนะคะอ่าคันมันมืดแล้วมันสิบ่เห็นไผเลยนะคะพี่น้องอ่า ก็ <laughs> ไปตามเวลาค่ะพี่น้องตอนนี้กี่นาทีแล้วนะคะโอ้ยซอเขียวก็อยากให้มันหอดไวๆอยู่เด้มันคือน่านหอดแถบพี่น้อง นะคะการเว้าการจากันนี่ยามมื้อแลงก็กำลังสวนแรงสวนง่ายเนาะค่ะซอเขียวก็บ่เห็นหยังแล้วมื้อนี้ได้ได้แล้วกับข้าวแลงก้อยปลาต้มปลาค่ะพี่น้องแล้วก็ก้อยหมูเนาะค่ะก้อยหน้ากากหมูให้เพิ่นหนึ่งหัวหมูหนึ่งอันหูหมูแล้วก็สุกเล็ก เฮ็ดเป็นคือลาบนะคะให้เพิ่นกินนะคะส่วนจิ้มแจ่วก็จิ้มไปนะคะ เพราะว่า พี่น้องหมู่พวกมาเล่นบ้านค่ะอัน เอฟ ซี นี่ล่ะเพิ่นมาเพิ่นก็ คิดฮอดคิดถึงเพิ่นว่าซอเขียวอยู่บ้านบ่ไกลกันเพิ่นก็เลยมานะคะก็เลยมาหาค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรงๆแล้วนะคะเริ่มออกสีแดงแล้วนะคะ อืมตัวเลขแนวทางก็เฮาจังค่อยไปสรุปกันอีกที่นึงเนาะค่ะสำหรับเซียนศรีสะเกษในรัฐบาลไทยค่ะพี่น้องอืมตอนนี้มันก็เพิ่งจะได้สี่นาทีค่ะพี่น้อง โอ้ยรถเกี่ยวเข่าก็แล่นวื่นวื่นอันใดก็วื่นวื่นอยู่ปันใดน้อ คำปันใดคนก็ยังเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พี่น้องตอนนี้คนในเมืองกรุงก็ยังเดินรถ เดินลาอยู่นะคะขึ้นรถขึ้นลารอกลับบ้านนะคะ แล้วคนก็ไปล่อเข่าโอ นะคะยังทำงานเลยเวลากันอยู่นะคะพี่น้องก็ขอให้พี่น้องทุกคนทำงานให้สนุกสนานนะคะทำชีวิตให้เบิกบานไม่ต้องไปซีเรียสนะคะพี่น้อง อืม มันก็เป็นเวลายามมื้อแลงเนาะ จักสิว่าจังไหนล่ะหันไปทางไหนก็มืดคือเก่าอยู่นะคะมันได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องอ่า แล้วเราค่อยไปสรุปตัวเลขอีกที่หนึ่งนะคะเดินทางก็ให้ปลอดภัยทำงานก็ให้สนุกกับงานทำโอทีทำงานให้เต็มที่เตรียมพร้อมร่างกายเสมอนะคะถ้าเราทำงานนะคะบ่ว่าจะเป็นลูกน้องเพื่อนหรือลูกน้องเจ้าของหรือว่าจะทำงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานเถ้าแก่เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจทำตัวให้ดีนะคะเป็นลูกน้องที่ดีทำงานให้ดีค่ะพี่น้อง ทำร่างกายให้พร้อมสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องเมื่อเข่าเมื่อเข่าแล้วเดี๋ยวซอเขียวจะพาไปสรุปตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนศรีสะเกษนะคะพี่น้องคะจะ ได้จากนาทีแล้วนี่หกนาทีค่ะพี่น้องโอ้ยเว้ากันไปเว้ากันมาเป็นสีสันของธรรมชาติค่ะพี่น้องคอยยุบลงย่อยลงย่อยลงเห็นกันชัดน้อยลงนะคะพี่น้องอ่าก็ขออภัยค่ะเพราะว่ามายืนเว้าช่วงตะเว็นตกดินแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะช่วงนี้ก็เป็น กำลังแรงใจให้กับพี่น้องสุขุสุขคนยามมื้อแลงค่ะ เดินทางปลอดภัยกินข้าวแซ่บนอนหลับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง กินอิ่มนอนหลับกันทุกวี่ทุกวันตื่นเช้ามาพรุ่งนี้รับโชครับทรัพย์กันนะคะ พี่น้องไปติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียนศรีสะเกษในหวยรัฐบาลไทยกันได้เลยค่ะ พี่น้องคะก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยเซียนศรีสะเกษนะคะ พี่น้อง งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะคะ วิ่งบนนะคะศูนย์กับสามค่ะพี่น้อง จับคู่เด่นให้เก้าศูนย์หก สาไอเก้าสามหกนะคะสามตัวนะคะ จับคู่ให้ สาไอเก้าศูนย์หก เก้าสามหกค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ สองตัวศูนย์หก สามหกนะคะ บนเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้องอาจารย์ให้มาแบบ ไม่ต้องรังเลอะไรมากมายนะคะ ค่ะ วิ่งบนศูนย์กับสามค่ะพี่น้อง จับคู่สามตัวเก้าศูนย์หก เก้าสามหกนะคะ สองตัวศูนย์หก และสามหกค่ะพี่น้อง ส่วนเลขล่างนะคะพี่น้อง เลขล่างวิ่งสองเม็ดเดียวนะคะ จับคู่เด่นให้ห้าสองค่ะ และเก้าสองเด่นห้าสองค่ะพี่น้อง เด่นเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้องโอ้ยปังปังแน่นอนเนาะ ปังปังอีกแน่นอนค่ะ อาจารย์บอกว่าสิเนาะ ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มาแบบ ฟันธงแบบเน้นๆนะคะ พี่น้อง ล่างก็วิ่งวิ่งเม็ดเดียวด้วยนะคะสองเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้อง จับคู่ล่างให้หาสองเก้าสองค่ะ พี่น้องฟันมาแบบตรงๆจะๆไปเลยบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ อ่าเลขอาจารย์ต้อยก็มาในลักษณะนี้นะคะ พี่น้อง แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะ พี่น้องคะ อืม ค่ะชอเอ่อซอเกียวกา มีหยังให้พี่น้องมากมายนอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ซอเขียวด้วยนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ ฮักกันหน่อยๆฮักกันนานๆค่ะ พี่น้อง ขอให้ทุกคน ถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าทั่วตาค่ะ พี่น้องโชคดีวันที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะคะ ขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ